แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนคนเดิมมันเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวของแต่งใหม่ของเจ้าตัวปืน Pharo นั่นเองนะครับผมเป็นของแต่งที่บอกได้เลยว่า ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะฮะต้องมาลองกันนะครับก็คือเจ้าตัวของแต่ง Under Barrel นะครับผม stun gun นั่นเองหรือว่าเรียกว่าปืนช๊อตไฟฟ้านั่นเองนะครับผมก็ผมจะมาบอกวิธีการปลดล็อกด้วยนะครับว่าควรทำยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็กดเข้าไปที่กิจกรรมนะครับเห็นไหมกิจกรรมซ้ายมือนะครับผมที่มันอยู่ข้างล่าง Battle Pass เนาะแล้วก็กดอันตรงกลางครับผมที่เขียนว่า Live Season นะครับผมกดเข้าไปเลยจะมีอยู่อันเดียวนะครับผมนะฮะก็จะมีภารกิจทั้งหมดนะครับภารกิจอย่างแรกนะครับผมก็คือ เล่น2 map MP หรือชนะ1 map ใน MP นะครับเล่นธรรมดาก็ได้นะครับผมเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นจะอันดับเนาะก็เล่น ยิงบอทปกตินะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับผมทำความเสียหาย 1,000 damage ด้วยBasic Pharo SMG นั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมก็คือใช้แบบ Pharo ปกติเลยนะครับแบบไม่แต่งแบบไม่อะไรผมไม่รู้นะว่าผมเห็นเขาว่า basic อะผมก็เลยแบบล้างแม่งหมดเลยนะครับไม่ใส่ skin ด้วยนะ แล้วก็ฆ่า 20 ตัวด้วย SMG ใน MP นะครับผมก็คือไม่ต้องลง rank ยิง bot นี่แหละฮะเอา SMG อะไรก็ได้เอา Switchblade X9 ยิงก็ได้นะครับผมแล้วก็อันที่4นะครับผม ฆ่า 10 คนได้อย่างน้อยระยะ 10 เมตรนะครับผมด้วย Pharo นั่นเองนะครับผมก็คือฆ่าคนระยะ 10 เมตรด้วย Pharo เท่านั้นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ยากนะฮะคือยิงไปเรื่อยๆแต่ก็ชนะเองนะครับผมแล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับผมฆ่า 10 คนด้วย SMG Pharo โดยใส่ perk เจ้าตัวกันกระตุกนะครับผมเป็น perk สีเขียวเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับผมเป็น perk อันนี้นะครับผมสีเขียวนี่ตัวนี้นะครับผมจะ เป็นในส่วนของภารกิจตัวเมื่อกี้นะครับก็คือใส่ perk ตัวนี้เล่นไปด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าทั้งหมด10 คนโดยที่ใส่ perk นี้ไปด้วยมันก็จะทำให้เราผ่านภารกิจได้นะครับผม โอเคแล้วก็ภารกิจต่อไปภารกิจสุดท้ายสำหรับที่มันยังไม่สุดท้ายหรอกแต่มันได้ของแล้วนะครับผม ก็คือชนะ3แมตช์ MP โดยสวมใส่ปืน Pharo ถือตอนจบนะครับผมก็คือถือตอนจบก็คือคุณจะเล่นปืนอะไรก็ได้ในตอนแรกพอใกล้จบเกมให้ถือปืน Pharo แต่ต้องชนะนะครับเพราะเขียนว่าชนะต้องอ่านให้ละเอียดจริงๆนะไม่ใช่แบบเอ้ยถือไปแล้วอ่ะฮะพอเล่นจบเกมอ้าวทำไมไม่ขึ้นนะครับต้องอ่านให้ละเอียดนะครับผมมันต้องชนะเท่านั้นนะครับผมภารกิจสุดท้ายเราก็จะได้มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปทดลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันดีมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยนะครับผม
1 hour later.
โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมจะมาดูกันอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของระยะเอาระยะไหนคือระยะแรกของมันนะครับผมนี่ผมจะถอยให้ดูเลยช้าๆนี่ โอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ mark ระยะให้ดูเนาะนี่ก็ประมาณ8เมตรนะครับผมระยะของมันคือ8เมตรนะครับผมนี่ช็อตไปเลยทีเดียวตายนะครับผมช็อตทีเดียวตาย โอเคต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดลองแบบว่ายิงแบบ ถากๆแบบไม่โดนนะครับแบบไม่ได้โดนเป้าไม่ได้โดนตัวนะนี่ไงไม่เข้านะผมโอเค นี่ไงล่ะไม่โดนนะครับผมลูกกระสุนจะมีระยะเวลาทั้งหมด ยิงไปแล้วประมาณ 1-2 วิมันจะกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวดู เนี่ยเห็นป่ะพอยิงไปแล้วนี่กลับมาใหม่นะครับเห็นป่ะ1 2แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานี่เห็นป่ะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับถ้าไม่ยิงโดนแล้วก็ต่อไปเป็น trophy นะผม trophy การระเบิดจะกันได้หรือเปล่าลองดู นะฮะนี่ล่ะ trophy เอาไม่อยู่นะครับผม trophy ไม่ได้กันนะฮะ ต่อไปนะครับผมเป็นร่างทองนะครับผมเป็น skill เกาะทองของโอเปอเรเตอร์นะฮะจะกันอยู่ไหมนะครับผมไม่อยู่นะครับปกติร่างทองนี่บอกได้เลยว่าถึกจัดๆนะครับผมเจอปืนช็อตไฟฟ้าไปทีนี่จบเลยนะครับต่อไปนะผมเป็นโกไลแอดนั่นเองนะครับผมหุ่นยนต์โกไลแอดต้องโดนกี่นัดถึงตายนะครับผม ต้องโดนกี่นัดถึงตายนะครับ <coughs> โอ้ไอสำลักเลย <coughs> โอ้สำลักความรักโอเคนี่นะ1 2เดี๋ยวแล้วนัดที่3นะฮะแล้วก็นัดที่4เรียบร้อยครับผมทั้งหมด4นัดเนาะครับเนาะ
1 hour later.
โอเคครับผมตอนนี้มาอยู่กับโหมดซอมบี้นะครับผมเอามาลองว่ายิงซอมบี้เนี่ยจะแรงหรือเปล่าแต่ผลปรากฏว่ายิงซอมบี้ไม่ได้นะครับผมในส่วนของ เจ้าตัวปืนนี้นะครับผมก็คือปุ่มเนี้ยผมลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะปุ่มยิงสายฟ้ามันจะขึ้นมาก็คือปุ่มมีดนะครับผมปุ่มที่ว่าเป็นปุ่มฟันมีดฟันน่ะนะฮะมันจะเด้งขึ้นมานะครับซึ่งด่านในส่วนของซอมบี้ไม่สามารถที่จะยิงสายฟ้าได้นะครับผมก็รู้กันในที่นี้เลยนะครับผมโอเคเนี่ยมายิงไม่ได้
1 hour later.
โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการที่ผมเอามาเล่นกับบอทยิงกับบอทแบบว่าไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมอะไรเลยคือแบบยิงอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่เอาไปลงในแรงแน่นอนนะผมว่าผมพูดเลยว่ามัน คือรีวิวก็จริงอ่ะแต่ผมพูดเลยว่ามันค่อนข้างห่วยแตกนะครับมันเล่นยากมันแล้วมันก็ไปเจอพวกตึงๆเราไม่คงไม่มานั่งกดสายฟ้าหรอกเนอะว่าคือมันเล่นค่อนข้างยากนะครับผมถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้แต่แบบ มันยากจริงๆนะผมก็เลยเอามายิงบอทให้ดูแล้วกัน นะครับผมในส่วนของ สำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่าของแต่งเนี้ย เล่นสนุกสนุกโอเคกว่าแต่ถ้าให้แบบจริงจังเอาลงแรงเลย ไม่ไหวครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวสายฟ้ามันอยู่ที่ตัวปืน Pharo ผมว่า Pharo มันไม่ใช่ปืน meta มันเล่นค่อนข้างยากนะผมแล้วก็คือถ้าจะเอาสายฟ้าไล่ยิงอย่างเดียวอย่างเงี้ย นะครับผมมันซึ่งมันยากมากๆเลยนะครับผมก็เลยแบบว่ามองว่าจริงๆแล้วตัวปืนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่า จะทำให้มันเล่นง่ายหรือเล่นยากก็ถ้าเป็นปืนพวก meta อย่างเงี้ยมันก็คงเล่นง่ายกว่านี้เนาะครับเนาะนี่เห็นปะ แล้วแต่ถามว่า Pharo มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่าในระยะกลางๆเงี้ยมันไม่มีทางสู้พวก Switchblade X9 ได้หรือว่า Krig 6ในตอนนี้ได้เลยนะครับไม่มีทางเลยนะครับระยะกลางเนี่ยคือมันสู้ยากมากๆเลยแต่ระยะใกล้ผมพูดได้เลยว่ามันค่อนข้างโหดร้ายนะตัวนี้ โอเคโอ้ยิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่โดนอ๋อกดผมกดไม่ออก <laughs> โอเค นะครับผมก็ประมาณนี้แต่ในเรื่องของ BR เนี่ยผมยังไม่ได้ไปลองนะเพราะว่า BR เนี่ยต้องรอเก็บ loadout นะครับถึงจะมา เก็บเจ้าตัว Pharo ได้นะครับแต่ผมเดานะว่ายังไงก็ไม่มีทางที่จะช็อตแล้วหนึ่งฮิตตายอ่ะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับว่าไม่มีทางที่จะหนึ่งครั้งตายไม่งั้นมันคงจะโกงเกินไปอ่ะมันคงคือลูกซองอ่ะอย่างน้อยลูกซอง ไม่ว่าจะเป็น KRM HS 0405 หรือ BY 15 หรือ JAK ก็แล้วแต่ที่ว่าโกงๆมันยังมีโอกาสที่ไม่ยิงนัดเดียวตายเนอะป่ะลูกซองบางตัวอย่างเงี้ยยิงนัดเดียวไม่ตายนะครับผมแบบแล้วแต่โอกาสแล้วเขาเรียกว่าผีเข้าผีออกแล้วกันแต่ว่าในส่วนของการช็อตเนี้ยแม่งคือ 100% อย่าง KRM ใน MP อ่ะคือยังมีบางนัดที่ยิงไม่ตายถ้ายิงขายิงถักๆไม่ตายอย่างเงี้ยแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือยิงตรงไหนก็ได้ครับขอให้โดนตัวคือตายหมดเลยนะครับผมคือ damage มันสุดๆอยู่แล้วนะครับซึ่งเอาไปใน BR ผมมองว่าน่าจะ มีอยู่2กรณีก็คือ1คือใช้ไม่ได้แต่ว่าน่าจะกรณีนี้น่าจะตัดทิ้งไว้ได้เลยน่าจะใช้ได้แต่ว่าผมว่า damage น่าจะไม่ถึงกับตายในนัดเดียวผมว่าต้องมี 2-3 นัด นะครับผมถึงจะตายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปืน Pharo อย่างที่บอกเลยครับมันไม่ใช่ meta นะครับผมมันไม่ใช่ meta มันเล่นค่อนข้างยากนะครับผมถ้าเราไม่ได้ไปนั่งช็อตแบบ จงใจจะช็อตอ่ะแล้วเราไม่ได้เอาปืนยิงอ่ะผมบอกได้เลยว่ายากมากๆครับผมกว่าจะเข้าไปหาศัตรูได้เนาะในเรื่องของ BR นะกว่าจะสลิงต้องเล่นสลิงเข้าไปต้องเล่นนู่นเล่นนี่เข้าไปกว่าจะไปหาศัตรูได้แล้วศัตรูก็คงไม่ยืนโง่ๆให้เราไปยืนช็อตไฟฟ้าก็หรอกจริงไหมนะครับผมคิดว่าน่าจะ ยากมากๆเลยก็เลยเอามารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับสำหรับใน MP แล้วก็ในส่วนของซอมบี้นะครับผมซอมบี้ก็คือช็อตไม่ได้ตอนแรกผมกะเอาไปยิงบอสให้ดูผมนึกว่าช็อตได้ นะครับผมถ้าช็อตได้นี่คือเจ๋งเลยนะช็อตได้ก็คือเจ๋งเลยนะครับมาเอาไปยิงบอสเผื่อจะแรงอะไรอย่างนี้นะครับเนาะโอเคนะผมก็จบไปกันแล้วนะฮะพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะมากมายก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะว่ามันก็โอเคอยู่และในส่วนเรื่องของแต่งของ Pharo นะเผื่อใครอยากเอาไปทำภารกิจนะฮะ
One hour later.
นี่คือของแต่งของ Pharo ที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นของแต่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้ว แล้วสามารถเล่นกับคนจริงๆได้นะครับนี่คือของแต่งที่ไม่ได้เอาไว้ทำภารกิจแต่เป็นของแต่งที่ผมมองว่ามันเอาไว้เล่นกับคนได้จริงๆนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนิดนึงนะเดี๋ยวใต้คลิปผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ผมไว้ให้นะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ผมจะ <coughs> ไม่ stream ใน YouTube แล้วนะครับผมจะไป stream ใน Facebook แทนนะครับเดี๋ยวเรื่องเวลาเนี่ยเราขอให้เราได้ไป stream ก่อนนะเราจะมากำหนดเวลากันว่าผมจะ stream ตอนกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับผมแล้วค่อยว่ากันว่าวันไหนอะไรยังไงนะครับผมในเรื่องของการ stream เนาะแต่ว่าก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม กดลิงก์นะฮะเข้าไปแล้วก็ไปกด กดติดตามผมไว้นะครับผมกดติดตามใน Facebook ไว้นะครับ เวลาผมขึ้น stream เนี้ยจะได้แจ้งเตือนทุกท่านเนาะก็จะได้เข้ามาดู แล้วก็มาร่วมแจมกันนะคือ ใครอยากจะ support อะไรก็แล้วแต่ฮะแต่ถ้าเล่นกับผมผมไม่คิดเงิน ไม่คิดเงินครับ ขอแค่คุณอยากจะเล่นกับผมแค่นั้นเอง ไม่ว่าคุณจะกากไม่ว่าคุณจะเก่ง คุณจะอายุน้อยอายุมากอยากเล่นกับผมได้หมดเลยครับผมได้หมดทั้งนั้นนะฮะแบบฟรีๆนะไม่มีเสียตังค์เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ F d r o p ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รัก F d r o p มาโดยตลอดนะ รักทุกคนเหมือนกันนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะฮะจุ๊บฮะจุ๊บ